งั้นแล้วเนาะแต่ว่า นี่นะกินนะขนมเนี่ย
ครับครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับของเซียนนาดี
ถ้าแม่วางไหนเกียร์โทรมา
ครับมื้อนี้สิมาแก้ข่าวนะครับลาวพัฒนา ออกคือเก่าเด้อพี่น้อง FC เพียงแต่
โอ้
ทาง
ครับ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 
ทางโน้น
อัดคลิปอยู่นะ
งดออกเรียกนำสัตว์
ครับ
ครับครับอ๋อตั้งใจเลย
งด งดออกเลขน้ำสัตว์เท่านั้นแต่ว่าลาวพัฒนายังออกอยู่คือเก่า
ลาวพัฒนาออกปกติ
ครับออกปกติคือเก่า
บอกเลขสิบหกให้พ่อแต้ม
ครับมื้อนี้ก็เดินทางมาฮอด
ถามอยู่ ครับ
ว่างจอกหลอกนะครับที่มาตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา
สามหา
ให้พี่น้องเฮากับปู่ฤาษีนะครับมาตามตัวเลขน้ำปู่ฤาษีเลขปริศนาธรรมครับพี่น้อง
มากับทีมงานนายนี่ละ
FC
สุดท้ายบอกได้ได้
เอายังออกคือเก่าเด้อพี่น้อง FC
นิ่มชี้
ดีใจไว้เลยนะครับ เพราะว่าจังไดเฮาก็ต้องได้โชคมัน
ขี่มาเลยก็ได้นิ่มขี่มาวันค่ำมาจอดวันค่ำไอ้ที่แว่ลงเอาดอก
กันคือเก่านะครับ กับ เลขลาวพัฒนานะครับ ถึงสิ
ลองเสียง
ลดกระยาเนาะพี่น้อง
เออเออ
FC แต่ว่ามีโอกาสเขาคือเก่า
มาจอดวันค่ำไอ้แว่ลงเอา
ครับรอบนี้ก็เสี้ยนนาดีสิพาพี่น้องเฮามาตาม
อย่าลืมเด้ออย่าลืมพาผมจอดวันค่ำเอารถเด้อ
ปริศนาตัวเลขกับปู่ฤาษีเอาพี่น้อง FC เขาไปหาปู่ฤาษีนำกันครับพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC นี่คือ
เจ็ดแปดสี่แปดแปด
ข้างล่างเจ็ดแปด
พี่น้อง FC รู้บ่ว่าเป็นอิหยังนะครับ พี่น้อง FC
เฮ้ยหกเจ็ดห้าไอ้
พี่น้อง FC
ห้าสี่แปดแปด
ห้าสี่แปดแปด
ของปู่นะครับ
ว่า
เพิ่นมา
หกเจ็ดห้าสี่แปดแปด
รักษานะครับ เพิ่นย่างบ่ได้นะครับ เพิ่นเลยมาทำพิธีปั้นธาตุนะครับ
เลขล่างห้าสี่
ปั้นธาตุปั้นธาตุแล้วเพิ่นก็ย่างได้เป็นปาฏิหาริย์ครับพี่น้อง FC
ล่างห้าสี่
ตอนนี้นี่เลขล่างมันเห็นหกเจ็ดนะ
ครับปู่ เดี๋ยวปู่สิบรรยายให้ฟังนะครับเพิ่นย่างได้อีหลีครับพี่น้อง FC
หกเจ็ดคือทั้งบน ทั้งอำนาจเจริญนะอุดรธานี
เสี้ยนนาดีก็เห็นแล้วนะครับ เห็นเพิ่นตอนที่เพิ่นมารักษา
เอาเลขล่าง
เนี่ยเห็นบ่เลขสูง
เพิ่นยังนอน
อันนี้คือเป็นเรียบเล่า
ติดรถมานะครับได้ ได้หามลงรถ
คือเลขน้ำสับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ย่างได้เป็นปกติครับพี่น้อง
เออนี่เท่าออก
FC
คือมันสีเหลืองตัวนี้
เป็นที่
มันสีเรียบเป็น
นายเรือเสือนะครับ
เป็นเรียบเล่า
เอาไปตามตัวเลขแนวทางเข้าไปกับปูน้ำกันครับพี่น้อง
มาเบิ่งเลข
FC
มาเบิ่งกันพี่น้อง
กันจิ้งจกทักเรียกเขาแล้ว
โอ้จิ้งจกทักสิเรียกเขาเนาะ
แม่น
เจ็ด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 งวดนั้นมามันว่า
ว่าเออ
อืม เจ็ดอีหลีเลยเนาะพอแต้มเนาะ
โอ้เจ็ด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 จังซี่เด้อ่ะครับพี่น้องมื้อนี้จิ้งจกทักอีกแล้วพี่น้อง ถามว่าเส้นดีตัวใดเขาเส้นดีว่าจังได
เจ็ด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 
คือเจ็ดเจ็ดดูถึงเนาะพี่น้อง
เอาวังหันออกแปดแปดเด้อเนาะพอแต้ม
ว่า
จันทร์ที่เท่าไหรฮะสิบแปดป่ะ
จันทร์ที่สิบแปด
ออกวันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้ที่มันออกวันจันทร์คือเก่าดิ
สิบ ครับผมจันทร์ที่สิบแปดครับ
ครับปู
อันนี้เป็นข่าวล่ามาด่วนมันบ่ออกคือเก่าดิ
ครับออกคือเก่าเพียงแต่งดออกเลขนำสัตว์เท่านั้น
ครับผม
โอ้
เลขลาวพัฒนาออกปกติสิบแปดมีนา
เทนนาดีไปจุดธูปที่ปู่องค์ดำเนี่ยอะ
ครับปูให้ตะเซียนนาดีเนาะปูไม่แม่นเนาะ
ผู้หมันเลย
บอกใส่ไหมคลิปมันนี่มันบอกใส่ไหม
ว่า
ปูบอกจับทูบจับอันทูบในถุงมันบ่
อืม
เอาใส่ใส่ปู
เต้นใส่มือเลยทีนี้
ตรงไหนปู่องค์ดำอยู่ด้านหน้าเนาะ
ถูกเต้นใส่มือ
ว่าอันนี้เจ็ดบ่มื้อนี่ถามดูบัดนี้
ง่ายๆเนาะ
ครับผม
ง่ายๆ
เอ้าคือวางสั่นปูง่ายดีบ่ปู
อืมง่ายเลขนี่ง่ายเอาแบบง่ายๆง่ายเด้
งวดนี้วันจันทร์นี่ง่าย ครับผม
เอาพี่น้องก็เตรียมมาตามลาวพัฒนากับปูนะครับเด้อปู่ฤาษีบางจอกหลอกนะพี่น้องวันจันทร์ที่สิบแปด
ว่า อืม ง่ายสิ
นะครับ
ทำไมว่าง่ายสิ
ครับผม
โอ้
อ่ะตั้งใจเบิ่งเด้อพี่น้องซี่ปู่ฤาษีเพิ่นว่างวดนี้เรียกลาวพัฒนา มาแบบง่ายๆ ออกแบบง่ายๆว่าซั่น
ง่ายที่สุดเลข
ครับ ครับ
ไว้ปังๆนะ
อืม
จากเส้นนาทีลงเดือนครับพี่น้อง
เอา
ให้รอบดิ
ให้ลอก อาจารย์ว่าห้ามลอกกัน นี่จะว่าเพชรนะลอกเบิดเอาครับ มาแล้วครับ
ทำพิธีกับพี่น้อง
อ่ะทำวิธีกับพร้อมกัน
เบิ่งเลยพี่น้อง
โอ้รอบนี้เป็นเรียกน้ำมนต์เอาพี่น้อง FC
เป็นเลขขันน้ำมนต์
เรียกน้ำมนต์เด้อพี่น้อง FC รอบนี้ จับตามองให้ดี
เลขน้ำมนต์ลาวพัฒนา
โทรศัพท์ปูนะกดกดกดมุมตั้งขางไว้ก็ได้ไว้
คนมันจะบ่มักนำเนาะ
กองคือวางสั่นปัว
เออเพราะมันเป็นเลขง่ายง่ายที่สุดบ่
โอ้ท่านไหนยังแข่งมักน้ำปัว
ฮะคนจะบ่มักนำเด้
ครับ
มาคือเก่าเหรอปู
อย่างสมมติว่าอย่างนี้เนาะ
ครับ
เฮ็ดขึ้นไหมเราปู
อะไรเนี่ย
FC ว่าเห็น
เก้า
เก้าสอง
เก้า
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
โอ
อืม้
เป็นเลขหาบพี่น้อง FC นะเบิ่งมือปูเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละ คน คนจะบ่มักนำ
ครับ
นี่แหละเลขที่ผู้มักก็มีปู
ฮะ
ผู้มักเพิ่นก็มี
เรียกงามปูเรียกงาม
มักคือเก่าเหรอปู
เลขงามเลขขาวครับ
สองเก้านี่ปู
ขึ้นอยู่กับปูให้ล่ะครับ
ตัดเด่นหกประตูกับสองเก้าเก้าสองเก้าเก้าสามประตูเนาะ
อืมมันคันมันกลับก็ได้แค่สามไง ครับกลับบ่ได้ถึงหก
ครับ
เก้าสอง
เก้า
เก้าสองเก้า
ครับปู
เอาเก้าสองเก้า
แม่นแล้ว ตามรัฐบาลไทยคือเก่า
ให้พี่น้องที่
เลข
เอาไปคิดจนหน้าได้อพี่น้องว่ามักกูว่าอาจจะมักนำมาสั่น
แม่นบ่
อาจจะบ่มักนำ
เด็ก เด็กง่ายๆแล้วปูเนาะ
แต่บ่มักก็ต้องจัดสักน้อยหนึ่ง
ครับผมนานเอาพี่น้องพี่
ครับปู
อ่าจัดสักน้อยหนึ่ง ถ้าบ่มีในสตาร์เจ้าของ
ครับ
ก็
อันนี้เกิดเป็นชะตานะเกิด
เกิดถ้าบ่มีในสไตล์เจ้าของถือว่าบ่มีโชค
เออบ่บ่มีโชค
บ่มีโชค ถ้าคนจะมีโชค ง่ายๆก็ชอบ
เออบ่มักก็ซื้อนะ
บ่มักก็ซื้อ
เออ
เกิดหน้าอีหลีโชคดี
อันนี้ แล้วแต่ มากันสี่คน
ครับมากันสี่คนอ้าวบัดที่นี่
ฟังให้ดีนะ มากันสี่คน ถ้าจะมักเลขนี่ก็มักก็บ่เกินสองคน
ครับ
ผู้ใดบ่มักอยู่ในนี่นะ
อ๋อพี่น้อง FC ฟังปริศนาไปนำนะครับ
สี่คนเนี่ยจะมักแค่สองคนนะ
ครับ
อืมครับผม
อืม
สี่คนจะมาแค่สองคน
อ่า
อันนี้ปริศนาเด้อพี่น้องเด้อ
แสดงว่า มีผมคนหนึ่งด่ะ
เออ ที่จะบ่มักเออ
มัก ครับกันด้วยอ่ะครับผมสี่คนมักอยู่สองคน
ฟันธงได้เลยมักแค่สองคนสี่คน
ฟันธงเลยอ้าวพี่น้อง
ครับ
FC บัดที่นี่ปูให้
ยกนี่นะสี่คนนี่มาแค่สองคน
ครับปู
ฟันเลย
สี่คนมักแค่สองคน
อืม
อืม
สี่สอง
มักแห้งที่สุดก็คือสองคน
มาแค่สองคน
ครับผมปู
ฟังไปนี่เป็นร้อยเป็นพันก็จะถูกแค่สองคน
ถูกแค่สองคน
โอ้ครับ
วัดนี้ถ้าผู้มักแลนเนี่ยวัดปู
หืม
ผู้มักแลนพวกออกกำลังกายเนี่ย
ช่องหนึ่ง
สอง
เออ นั่นเห็นบ่
นะสอง
วิ่งบนล่างเลยสองอืม
มักบ่มักก็หยอดไว้สักหน่อยหนึ่ง
ครับ
ครับผมเอา
เออหยอดไว้สักสองคน
เอาล่างที่นี่ไม่โทษ
ครับ
นะไม่ค่อยสะอาด
บนล่างรถดิ
โอ้ยเดี๋ยวพี่น้อง FC เอาเอาได้มาแล้วพี่น้อง FC ลาวพัฒนา ของปู่ฤาษีมื้อนี้ได้เดินทางมา
บ่ตัดเลย
เพื่อมาหาแนวทาง แบ่งปันให้พี่น้อง FC
ของเขาว่าจะ
ทางช่อง แล้วก็ขอแจ้งข่าวอีกรอบหนึ่งในหลาย ๆ ช่องมื้อนี้ลาวพัฒนางดออกเฉพาะอ่าเลขนำสัตว์เท่านั้นนะครับ ส่วนเลขลาวพัฒนาออกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าขั้นบ่เบียดตัวนี้แล้วสิออก <laughs> รวบหมกพี่เบิดเอา
อ๋อเดี๋ยวก็เศร้า
ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
เดี๋ยวนี้ก็
เอาปู ครับ
เออ ถ้าบทจับไว้สักข้างหนึ่งเลขปู่จะเพี้ยนหมด
ครับผม เอาพี่น้องพี่แคปหน้าจอกันเอาไว้เด้อบัดทีนี้มักก็เอาไม่มักก็เอานะครับ หรือชอบก็เอาไม่ชอบก็เอา
อย่าลืมนะพี่น้องสองเก้าเก้าเก้า
ตัดเลนเนี่ย
สองเก้าเก้าสองเก้าสตัวเนาะโอ้ย
ครับเก้าสองเก้ากับ
บอกไปทัวร์ทิพย์เราเดี๋ยว
สองเก้านำ
ตัดเลนสองสองเก้า
สวัสตัดตัดน้ำพี่น้อง
ตัดเด่นสองเก้าด้วยนะครับแต่แอดไม่ตัดให้ให้พี่น้องตัดเอานะครับ
ครับผม
ถ้าตัดจะเป็นเลขหลายตัว เอาแค่นี้แข่งๆกัน มาในนี้สี่คน ชอบอยู่สองคน
บ่ชอบก็หนึ่งแล้ว
เออบ่ชอบบ่ชอบก็หนึ่ง
เออคือ
อ่าเป็นขึ้นแต้มลงแต้มสี่หนึ่งสี่สองนะครับ ส่วนวิ่งหรือเลขขยันเนี่ยออกกำลังกายวันนี้ปู่ฟันเม็ดเดียวคือสองรูดสองกันเลยพี่น้อง FC ขอให้พี่น้อง FC โชคมันงวดนี้มาแทนแน่นอนสามตัวเตี่ยพี่น้อง FC อ่ะปู่ฤาษีมือนี้เพิ่นให้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม
บ่มีเลยเลขเทียนเนาะ
ครับเอาพี่น้องมานี่บังปูก่อน
เออบังเลย
อ่าเอาแล้วพี่น้องเด้อนี่ วันจันทร์ที่ 18 มีนาคม 67
เอาสั้นๆต้องมาหลายตัว
ลาวพัฒนาปู่ฤาษีได้อพี่น้องเด้อเอาฟังคำ
สาธุนะ
ครับขอบคุณปู
ครับปู
สาธุนะ
หลาย ๆครับผม
ครับ
ทุกช่องนะ
ครับผม
ครับปู
ครับ
อ่า ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เบาแหลมนะจะได้มีกำลังใจ
ครับผม สาธุ ครับผม
วิ่งหาเลขให้
ครับผม
ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็เพียงมีแค่นี้นะครับ
ครับเดี๋ยวร้อนๆก็ได้ซื้อน้ำแข็งเสีย
เนาะไว้
แต่
โทรศัพท์
พอกัน
ก็เสียใจอยู่หรอกเลขใหญ่บ่ได้โทรไปบอก
คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้
ครับผม
แต่
เลข
สวัสดีครับผม
บอกไว้ก็บ่ถูกหรอกสิบหก
ครับสำหรับคลิปนี้
โอ
เนาะ
สวัสดีครับ
โอ้
้
ผม
ปู
ปู่ให้สิบหกตัวเดียวถามแม่นี่อยู่นี่รักษายายที่มานี่เนี่ย
โอ้สิบหกแต้มเดียวนะปูเนาะ
สิบหกแต้มเดียว
โอ้
สองหก
อืม
มันออกสองหกปูให้สิบหก
ไม่ใช่ตามไปดูหาดูคลิปก็ก็
ครับ
แล้วก็มาให้สายฟ้าแลบคือให้เจ็ดหนึ่งห้าบอกมาเลยมาออกเลขหมุนสี่ครั้งห้าครั้งนี่
ครับพี่น้อง FC เลข น้ำมนต์ปูนะครับ เชื่อนาดีสิซ่องให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับ
อืม
โอ้ย เห็นแล้วเด้อพี่น้อง FC มักเป็นตัวใดนะครับ
เก้าเขาว่า
เลขน้ำมนต์นะครับ
เขาว่าเก้าห้าว่างั้น
เก้าห้า
ครับ
แต่ว่าเลขหาชัดเจนนะครับ
แม่นเลขเก้าก็ชัดเลขเก้าก็คือ
ครับ
เอ้าเก้าเสียไปไส
เอาแล้ว สำหรับเลขน้ำมนต์ก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนาเด้อพี่น้อง
เลขเก้าออกไปเลย
FC แต่ว่าเสี้ยนดีสีโซ่
เสียนาดีมากนี่เห็นตั้งแต่เลข
ให้พี่ให้น้องเฮา เห็นตัวเลข
ห้า
ของปูนะครับ เดี๋ยวสิบรรยายที่หลังครับเอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้นะครับ
เลขเก้ามันเสีย
เลขน้ำมนต์นะครับ
เลขห้าชัด
ปูตัวใดแห้งครับปู
เลขสองมีดิแน่เลขสองนี่ที่เลยยิน
แห้งแห้งๆปู เอาบ้านนี่พี่น้อง
งาน
FC ปูโซ่นิ้วมือขึ้นสองนิ้วแล้ว แห้งๆที่สุดนะครับ แสดงว่านะครับมาถือตัวแล้ว
อ่า
มาถึงตัวแล้ว
ครับนี่นะครับพี่น้อง FC เอาแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง FC วิ่งสองลูดสองนะครับ
ได้ผู้เดียวเลยเทียบได้ดี
ครับจับคู่ให้เน้นๆก็คือเก้าสองเก้าแล้วก็แผง
กล่องนี้เนี่ย
แผงตัวเลขครับเป็นสองหกด้วยครับเด้อตามรัฐบาลไทยนะครับสองหกระวังให้ดีครับ
นั่น
ขึ้นกับหัวน้ำเสียงอะไร
แม่นครับเลขอันนี้สองหกเส้นอดีแผง
ครับ
กลับหัวจากสองเก่าเด้อพี่น้อง FC
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
เลขล่างนะครับ ฟันเม็ดเดียวสี่สองครับพี่น้อง FC ขอให้พี่น้องเข้าโชคมันไปน้ำกันครับ สวัสดีครับ
เสียงอะไร?